ใครนะกำลังมองหารถคอกหน้าแชมป์นะมาเลยจัดได้เลยคันนี้เนี่ยจัดโปรให้เลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง เดือนเอาง่ายๆตลอดปี หกห้า ทุกคนจ๋าคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพันสี่ร้อย บาทจ้า ฟังไม่ผิดหูไม่เพี้ยนนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และตลอดปี หกห้า นะคะผ่อนแค่ ห้าพันสี่ร้อย บาทจ้ะได้หน้าแชมป์สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสีขาวไม่มีมัวไม่มีหมองไม่มีรอยขีดข่วนแต่อาจมีใบมะขามนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้นะคะเราถ่ายกันแบบนี่คือหิมะเมืองไทยอ่าหยอกนี่เลยทุกคนหน้าแชมป์สวยๆแบบนี้เลยนะคะสีขาวตัดกับสีดำชูโลโก้โครเมียมที่เป็น toyota แบบนี้เลยนะคะตาไฟใส่ปิ๊งเลยนะทุกคนเดี๋ยวเน่ๆพาดูความสวยความงามรอบข้างรถค่ะ สีสวยๆสีเดิมๆนะคะอันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้รับรองสวยเงาวิ่งนะคะมามาดูกันที่ล้อด้านหน้าค่ะคันนี้นะเป็นล้อกระทะนะคะมีฝาครอบมาให้เรียบร้อยแล้วส่วนยางเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะทุกคนค่ะบอกแล้วว่าคันนี้สวยมากและผ่อนแค่ ห้าพันสี่ร้อย ตลอดปี หกห้า นะคะอยากได้รีบจัดรีบจองเลยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยนะคะทุกคนค่ะไปค่ะ คันนี้นะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ด้านข้างนะคะส่วนกระจกมองข้างนะเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวทำให้น้องดูสวยมากๆเลยนะนี่เลยโลโก้เขาก็เป็นโครเมียมนะคะตัวจับนะเวลาเปิดประตูก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะและอย่างที่เนเน่บอกนะจองรถกับเนเน่วันนี้นะคะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนี่เลยเห็นอะไรไหมคะคอกขึ้นให้ใหม่นะทุกคนนะคอกขึ้นให้ใหม่เป็นคอกแป๊บประปานะใช้งานกันแบบยาวๆเพราะว่าอะไรถ้าเป็นแป๊บประปามันไม่เป็นสนิมง่ายทุกคนใช้งานกันไปแบบยาวๆตากฝนตากลมตากแดดนะก็ไม่ผุก็ไม่ก่อนนะคะคันนี้ได้เลยนะจะบอกว่าคอกที่ขึ้นให้ใหม่นะมูลค่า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  หนึ่งหมื่น บาท อยากได้ต้องรีบนะอยากได้ต้องรีบอ่ะมาดูกันที่ด้านล่างค่ะคันนี้เป็นล้อกระทะผ่านนะคะยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู เนเน่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเพราะรู้ว่าลูกค้าต้องบรรทุกไง ต้องลูกค้าต้องบรรทุกไงก็จัดให้เลยนะคันนี้นะเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ดเห็นบอปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะบอกแล้วว่าเปลี่ยนให้ใหม่จริงๆนะคะใครอยากได้รีบโทรหาเนเน่เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะจ๊ะ บอกแล้วข้อขึ้นให้ใหม่แล้วดูแม็กไลเนอร์เป็นยังไงแม็กไลเนอร์ก็สวยๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะคะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ด้านหลัง สวยๆเลยลูกค้าสวยๆเลยนะคะอยากได้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เบอร์โทรเห็นหรือยังเห็นเบอร์โทรเนเน่ที่หน้าจอหรือยังคะรีบโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยและดูภายในกันหน่อยเร็ว คันนี้นะบอกเลยภายในสวยมากนะและรถตอนเดียวส่วนใหญ่นะเขาจะเป็นเบาะหนังทำเบาะหนังมาเพื่อเขารู้ไงว่าเวลาเราขับรถนะคะทำน้ำทำกาแฟนู่นนี่นั่นหกนะก็เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะเดี๋ยวเนเน่จะพาดูเลขไมล์ทุกคนคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย กิโลเมตร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะคะใช้งานกันแบบว่า เออใช้งานกัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็ถือว่าเยอะนะทุกคนนะคันนี้นะราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกคนค่ะ คันหน้าเดิมๆคันหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะมีรอย mark จากโรงงานมาแล้วนะมีรอย mark จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะคันนี้มีตัวนี้ด้วยมีตัวเบรก เอ บี เอส ด้วยเห็นไหมคะ แบตเตอรี่เนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวภายในเครื่องเนเน่ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะใครอยากได้คันนี้นะโทรหาเนเน่ได้เลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะทุกคนจ๋าคันนี้อยากได้รีบโทรจองเข้ามาค่ะเพราะวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และผ่อนแค่ ห้าพันสี่ร้อย ตลอดปี หกห้า ฟังไม่ผิดนะ ห้าพันสี่ร้อย ตลอดปี หกห้า ราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะได้รถสวยๆหน้าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะทุกคนจ๋าคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นสายโคกสายบรรทุกนะเกษตรกรต้องรีบจัดรีบจองเลยนะคะ ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนเน่ด้วยนะคะรีบโทรมาจัดมาจองนะจ๊ะที่รักจ๋าเมื่อนึกถึงรถบ้านรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่จ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีครับ